สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราไปงานศพนะครับ พระก็จะสวดเป็นภาษาที่เราไม่เข้าใจคนก็รู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่หลายคนก็มีความรู้สึกว่าสวดไปทำไมไม่รู้เรื่อง ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องครับ ถ้าพระเจ้าจะสื่อสารกับมนุษย์พระเจ้าก็คงจะต้องสื่อสารให้มนุษย์รู้เรื่อง พระเจ้าต้องพูดเป็นภาษาคน เราเห็นบันทึกเหตุการณ์ต่างๆในพระคัมภีร์เดิมเวลาที่พระเจ้าสื่อสาร กับมนุษย์โดยเฉพาะเจาะจงพระเจ้าพูดภาษาให้มนุษย์นั้นได้รู้เรื่อง จะด้วยพระสุรเสียงของพระองค์ก็ตามหรือจะตรัสด้วยใช้นิมิตก็ตามแต่มนุษย์รู้เรื่อง นี่คือวิธีการสื่อสารของพระเจ้าเพื่อที่ให้มนุษย์รู้เรื่อง เป็นรูปแบบของการที่พระเจ้าจะเข้ามาและก็มาสื่อสารพูดคุยมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ ในห้วงความคิดของการใช้ภาษานั่นเอง ฉะนั้นพี่น้องครับเราเห็นนะครับว่า เดิมทีนั้นพระคัมภีร์เขียนเป็นภาษาฮีบรูในพระคัมภีร์เดิม และคัมภีร์ใหม่นะครับทุกคนก็รู้ว่าเขียนด้วยภาษากรีก ในขณะที่ภาษาฮีบรูและภาษากรีกนั้นเราอ่านไม่ได้เราไม่เข้าใจเราไม่ ถ่องแท้ แต่เรารู้ว่าศักดิ์สิทธิ์ และเรารู้ว่าเป็นอะไรที่ถ้าจะต้องอ่านพระคัมภีร์เป็นภาษาฮีบรูหรือภาษากรีกนั้น ผมคงจะยอมแพ้ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีภาษาอังกฤษ มีภาษาไทย ที่พระคัมภีร์ถูกแปลออกมา ฉะนั้นพี่น้องครับถามว่าพระคัมภีร์ถูกแปลมา ในช่วงไหนครับ ในทุกๆช่วงของประวัติศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่นพระคัมภีร์เดิมซึ่งเขียนเป็นภาษาฮีบรูนั้นก็ถูกแปลเป็นภาษากรีกในสมัยที่คนกรีกนั้นรุ่งเรืองเพื่อที่ให้คนกรีกอ่านพระคัมภีร์รู้เรื่อง พระคัมภีร์ใหม่ซึ่งเขียนด้วยภาษากรีกนั้นก็ถูกแปลเป็นภาษาละติน เพราะว่าสมัยละตินเรืองอำนาจ เขาก็อยากจะอ่านพระคัมภีร์เป็นภาษาละติน แต่ภาษาละตินนั้นก็อยู่กับศาสนจักรมาเป็นเวลานับพันปีเหมือนกัน จนกระทั่งถึงสมัยปฏิรูปครับ เมื่อมีการแปลพระคัมภีร์ให้เป็นภาษาที่ชาวบ้าน ท้องถิ่นจะอ่านเข้าใจได้ ศาสนจักรก็ ขีดวงครับ ขีดวงจำกัดการอ่านพระคัมภีร์โดยอ้างว่าคนธรรมดาตีความพระคัมภีร์ไม่ได้ ต้องให้คริสตจักร ตีความให้ ห้ามคนอ่านตีความเอง พี่น้องครับด้วยเหตุนี้ครับก็เลยออกมาเป็นกฎ กีดกัน คนที่อ่านพระคัมภีร์แล้วสอนคนอื่นก็ถูกเพ่งเล็ง ถ้าไม่ได้สอนด้วย ภายใต้ศาสนจักร ถ้าไม่ได้สอน ด้วยนักบวช พี่น้องครับ จากสมัยปฏิรูปมาเราก็เห็นว่า คริสตจักรของพระเจ้านั้นเติบโตเพราะอะไรครับเพราะว่ามีคนที่เชื่อมากขึ้นเนื่องจากการอ่านพระคัมภีร์ จากเหตุการณ์การถูกห้ามเด็ดขาดการถูกจำกัดกีดกัน ก็นำมาซึ่งหลายคนต้องยอมตาย เพียงเพราะว่าพวกเขานั้นเป็นสาวกติดตามพระเยซูและพึ่งพาวางใจในพระคัมภีร์ โดยศาสนจักรนั้นถึงกับมีการออกกฎเกณฑ์กฎหมายห้ามตีพิมพ์พระคัมภีร์อีกแล้ว พี่น้องเห็นไหมครับว่า พระคัมภีร์นั้นกว่าจะหลุดรอดมาได้นะครับมาถึงทุกวันนี้ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ ผ่านประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายการข่มเหงแต่เราเห็นความ อยู่อยู่ยงคงกระพันของพระคัมภีร์ ขออนุญาตยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งนะครับ พี่น้องอาจจะ รู้จักแล้วก็คุ้นเคยคำว่าวอลแตร์ วอลแตร์เนี่ยเป็นนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงมากของฝรั่งเศสนะครับ ท่านตายในปีหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด เป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อพระเจ้าครับ วอลแตร์เนี่ย อาจหาญที่พยากรณ์บอกว่าอีกไม่เกินร้อยปี christian จะสูญพันธุ์ อีกอีกไม่เกินร้อยปี christian จะหมดโลกไม่มีแล้ว พี่น้องเห็นไหมครับว่า มีหลายคนนะครับที่พยายามดูถูกดูแคลนพระคัมภีร์ หลายคนที่ไม่อยากให้พระคัมภีร์ ถูกคนอ่าน หลายคนก็รู้สึกว่าพระคัมภีร์นั้นเป็นเรื่องงมงาย ผมอยากจะถามพี่น้องครับว่า พี่น้องคิดว่าพระคัมภีร์ เป็นอะไรครับ พระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้าหรือเปล่าครับ พระคัมภีร์ทรงไว้ซึ่งสิทธิอำนาจ ของ การสำแดงของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของเราหรือเปล่าครับ พระคัมภีร์เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราทั้งหลายได้รับการสื่อสารจากพระเจ้า ทำให้ให้เราทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นหรือเปล่าครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับกลับไปที่ประวัติศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะมีคำสั่งหรือมี องค์การของจักรพรรดิใครก็แล้วแต่ หรือข้อบังคับของศาสนจักร มากมาย ภายใต้การนำของผู้นำศาสนจักร ที่พยายามบิดเบือนพระคัมภีร์ ที่พยายามตีความพระคัมภีร์เข้าข้างตัวเอง ที่พยายามใช้พระคัมภีร์นั้นเป็นเครื่องมือทางการเมือง ไม่ว่าจะทำไงก็แล้วแต่นะครับ จะพยายามกวาดล้างพระคัมภีร์มากน้อย พยายามที่จะลดค่าพระคัมภีร์มากขนาดไหน พี่น้องเห็นไหมครับ ว่า พระคัมภีร์ก็ยังคงอยู่ ยังเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ปกป้องรักษาไว้ เพื่อให้การสำแดงของพระองค์มาถึงมนุษย์ทุกคน เราเห็นว่าพระคัมภีร์ ก็ยังคงไว้ซึ่งฤทธิ์อำนาจ เหนือ ธรรมดาครับ มีผู้เชื่ออ่านนับล้านล้านคนทั่วโลก มีการแปลออกมาเป็นร้อยร้อยภาษาเป็นพันพันภาษา ความจริงที่ว่าพระคัมภีร์อยู่ยงคงกระพันเพราะพระเจ้ารักษาไว้เพื่อให้กับเราอ่าน ฉะนั้นเราจึงควรที่จะอ่านนะครับ เราจึงควรที่จะ มั่นใจว่าพระคัมภีร์นั้นเป็นประมวลการทรงสำแดงของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของเรา ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่า เราจะต้องหาวิธีที่เราจะมีวินัยในการอ่านพระวจนะของพระเจ้า หลายคนก็ตั้งใจดีนะครับเวลาที่กลับจากค่าย เวลาที่รับการหนุนใจ แต่ว่าความตั้งใจต่างๆเหล่านั้นหากไม่มีวินัยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะ ให้มันดำรงอยู่ ต่อต่อไปได้ ก็ได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ครับแล้วก็เลิกแล้วก็หยุด เพราะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ ดึงดูดความสนใจของเราเบี่ยงเบนความสนใจของเราและก็น่าสนใจ ดูเหมือนว่าน่าสนใจมากกว่าพระคัมภีร์ ฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะสร้างวินัยฝ่ายจิตวิญญาณขึ้นจัดระเบียบชีวิตของตัวเองให้ดีครับ จัดระบบการตื่นนอนการกินข้าว การทำงานการมีสันทนาการให้ดีครับ แล้วเราจะมีเวลาเหลือมากมายในการที่เราจะอ่านพระคัมภีร์ และผมอยากจะบอกว่าอย่าใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการอ่านพระคัมภีร์นะครับจงตั้งเวลาไว้ก่อนครับที่จะอ่านพระคัมภีร์ แล้วถ้าเราตั้งเวลาจัดระเบียบชีวิตของเราให้ดีเราจะมีเวลาเหลือครับที่เราจะอ่าน พระคัมภีร์มากขึ้น ศึกษาพระคัมภีร์มากขึ้น ใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์มากขึ้นครับ ขอพระเจ้าทรงนำให้พี่น้องที่จะ อยู่ใกล้กับพระเจ้ารู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านทางพระคัมภีร์ครับ แต่เมื่อเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นเราจะทูลขอสิ่งใดซึ่งเป็นความปรารถนา ของพระองค์แน่นอนครับพระองค์ก็จะประทานสิ่งนั้นให้กับเราอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ พระเจ้าของพระองค์ได้สำแดงให้ข้าพงหลายนั้นพึ่งพาพระองค์ผ่านทางพระคัมภีร์ ให้พวกหลายที่จะสามารถใช้พระคัมภีร์อย่างถูกต้อง และสามารถที่อ่านพระคัมภีร์ได้ด้วยตัวเอง ขอบคุณพระองค์ ที่คริสตจักรของพวกข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น ได้ดำรงอยู่ในความถูกต้องตามพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ให้ศิษยาภิบาลสอนพระคัมภีร์ ให้ผู้นำ สอนพระคัมภีร์ให้สมาชิกอ่านพระคัมภีร์และเรียนพระคัมภีร์ ขอทรงโปรดเมตตา ขอทรงโปรดนำพาพวกข้าพงหลาย ที่จะรู้จักกับพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น ขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะรู้จักพระองค์และสร้างพระเจ้าขึ้นมา และอยากให้พระองค์เป็นอย่างนี้อย่างนั้น แต่พระองค์ไม่ได้เป็นอย่างนี้อย่างนั้น ขอพระองค์นี้ทรงโปรดเมตตาเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็น พระองค์ผู้ทรงเป็น พระองค์ผู้ทรงอยู่ ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย อยู่ในชีวิตของข้าพระองค์หลาย พระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่และทรงสำแดง ให้ข้าพงหลายรู้จักพระองค์ ขอข้าพงหลายที่จะมีประสบการณ์ในการรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น กราบทูลอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ